RM และจินสมาชิกวง BTS ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แฟนคลับทั่วโลกแห่ให้กำลังใจ หลังจาก Big Hit Music ต้นสังกัดของวง BTS บอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ว่าชูก้าหนึ่งในสมาชิกวงได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้แฟนๆ แห่ส่งกำลังใจให้ทั่วโลก โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา Big Hit Music ได้แถลงการณ์อีกครั้งพร้อมระบุว่าสมาชิกในวงคือ RM หรือคิมนัมจุน ลีดเดอร์ของวง BTS และจิน หรือคิมซอกจิน ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยแถลงการระบุว่าหลังจากที่คิมนัมจุน สมาชิกของวงเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาถึงประเทศเกาหลีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเข้ารับการกักตัวที่บ้านพัก และตรวจตามมาตรการของรัฐ ผลตรวจในครั้งแรกเป็นลบ หลังจากนั้นได้มีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งก่อนครบกำหนดกักตัว พบว่าผลตรวจเป็นบวก แต่ยังไม่พบอาการใดๆ ส่วนทางด้านของคิมซอกจิน เดินทางถึงประเทศเกาหลี เมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา เข้ารับการตรวจหาเชื้อ และหลังจากครบกำหนดการกักตัว พบว่าผลการตรวจหาเชื้อเป็นลบทั้งสองครั้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คิมซอกจินมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เข้ารับการตรวจ พี ซี อาร์ อีกครั้ง และพบว่าผลการตรวจเป็นบวก คือติดเชื้อโควิด โดยอาการไม่รุนแรงมีเพียงไข้เล็กน้อย และอยู่ระหว่างการรักษาตัว สำหรับสมาชิกวงทั้งสองคนได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา อยู่ระหว่างการรักษาตัวตามแนวทางที่หน่วยงานสุขภาพกำหนด โดยสมาชิกทั้งสองคนไม่ได้ติดต่อ หรือมีการทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในวงคนอื่นๆ หลังจากที่เดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาแล้ว